เรามาดูผลการทดลองใช้ สารกระตุ้นทำให้เกิดยอดอ่อนนะครับ เราใช้สาร PGI1 ของ Amber Grape Farm ในการทดลองครั้งนี้ จุดประสงค์ก็เพื่อทดสอบว่า อัตราส่วน เดียวกัน การตอบสนองของอายุของกิ่งแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในกิ่งนี้ที่เราทำการทดลองนี้นะครับ ก็จะมีอายุของกิ่งแตกต่างกัน ตรงโคนๆนี้ก็จะเป็นกิ่งที่มีอายุสักหน่อยนะครับ หรือเรียกว่ากิ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่ พบว่าการตอบสนองนะครับ ของน้ำยาตัวเนี้ย จะออกมาดีมากครับ ตาที่ออกมาเป็นตาที่สมบูรณ์ นะพร้อมที่จะเป็นยอดใหม่ได้ดี ส่วน ตรงทางปลายๆของกิ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งที่มีอายุน้อยลงหรือกิ่งอ่อน นะครับนี่เราก็จะพบว่า ตามีการตอบสนองแต่ ไปต่อไม่ได้ครับ เนี่ยนะครับ แตกออกมาแล้วแต่ไปต่อไม่ได้ ผลการทดลองก็ชี้ให้เห็นว่า อัตราส่วน กับอายุของกิ่ง ในการใช้นะครับจะ ไม่เท่ากัน หมายความว่าอัตราส่วนที่เข้มข้นสูงเนี่ยก็จะสามารถใช้กับ กิ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่หรือกิ่งแก่ได้ดีนะครับนี่อย่างนี้ครับกิ่งอ่อนกึ่งแก่ออกมาดีแต่ กับกิ่งอ่อนๆนั้น ไม่สามารถใช้ได้จำเป็นจะต้องใช้อัตราส่วนที่ต่ำลงมานะครับ ความเข้มข้นต่ำ เนี่ยนะครับ กิ่งอ่อนมากๆเลยครับ พอแตกออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไปต่อไม่ได้ เนี่ยนะครับ กิ่งอ่อน ครับ นี่ทั้งหมดนะครับ กิ่งอ่อนเราไปต่อไม่ได้เลยครับ ประโยชน์จากการใช้ ผลสรุปการทดลองครั้งนี้มาใช้นะครับ ก็จะมี 2-3 เรื่องนะครับ อย่างแรกเนี่ย เราสามารถที่จะ แต้มตาเพื่อเสริมกิ่งแขนงให้ขึ้นในส่วนที่มันขาดในส่วนที่เป็นฟันหลอนะครับ เราสามารถที่จะเสริมกิ่งใหม่ขึ้นไปนะครับ ให้เต็มได้ อย่างที่2ยอดที่มีอาการไปต่อไม่ได้ เช่นยอดนี้นะครับ เวลาเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะหยุดชะงักที่ตรงปลายยอดไปไม่ไปต่อนะครับ อย่างนี้นะครับ ยอดที่เกิดขึ้นมาแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไม่ไปต่อ เราสามารถทำให้เขาไปต่อได้นะครับ ด้วยวิธีการ ตัดที่ยอดเขาทิ้ง แล้วก็แต้มน้ำยาลงตำแหน่งตาที่1หรือที่2หรือ3ก็ได้นะครับ เผื่อไว้ เมื่อแต้มเสร็จตาเขางอกขึ้นมาเนี่ย เราก็เลือกตาใดตาหนึ่งนะครับ ให้มันเติบโตไปต่อนะครับ อย่างนี้นะครับ เราแต้มที่ตา1ตา2ตา3ไป เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าตานี้ดีที่สุดเราก็ปล่อยเลี้ยงเขาให้มันเติบโตเป็นยอดให้พุ่งต่อไปได้ แต่ถ้ายังปล่อยให้เขาอยู่สภาพเดิมนะครับ ยอดก็จะอยู่อย่างที่เดิมไม่มีการเติบโตใดๆ อย่างนี้นะครับ คืออาการยอดไม่พุ่งครับ เราจะต้องแก้อาการยอดพุ่งโดยการตัดยอดทิ้งแล้วก็แต้มที่ตาแล้วก็เลี้ยงตาใหม่ขึ้นไปใหม่ อย่างนี้นะครับ อาการยอดไม่พุ่ง เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ด้วยการอาจจะตัดยอดตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตัดยอดทิ้งแล้วก็เอาหน่อทิ้งให้หมดเลยอย่าให้มีหน่อนะครับ แล้วทำการแต้มตาที่ตำแหน่งนี้นี้นี้นะ3ตำแหน่งนี้ได้เลย แล้วก็ดูว่าตำแหน่งไหนตาไหนที่ตีดีที่สุด แล้วก็เอาตำแหน่งเลี้ยงต่อไป เพื่อยืดความยาวของกิ่งให้มันยาวขึ้นไปได้เรื่อยๆได้อีกนะ